ขึ้นบันไดเองนะคะ ด้วยความคิดว่า <laughs> แม่จะเอาของมาไว้ข้างบน มันไม่มีขนมลูกลงมาครับ ลงครับ ไม่มีขนมครับ อาดัม ลงครับ ลงครับ ลงบันไดครับ ลงข้างหลังครับ ลังเลนะคะ ได้ยินเสียงไหมอ๋อ เสียงลมพัด หลังคา พลาสติกลงไปแล้วหนึ่งขั้นนะคะ เด็กชายนะ เพราะว่าตัวเขายาว เขาก็จะพยายามหาทางลงแบบ ระมัดระวังนะ นี่คือลงไปตั้งหลักนะ <laughs> กระโดดเลยลูก กระโดดเลย ครับ คุณเถอะ <laughs> อย่า กลัวครับผม กลัวครับผม นั่นแหละ ค่อยๆลง นี่ก็ฝึกทั้งวันได้นะคะ อดัมไม่เคยลงบันไดเองนะคะ ต้องใช้วิธีเขากลัวนะคะ เป็นคนขี้กลัว น้องขี้กลัวมากนะคะ ต้องใช้วิธีล่อค่ะ น้องก็ระวังมากนะคะ มีความระวังมากนะคะ อันนี้เราซ้อมที่บันไดอีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้ <laughs> เป็นวันแรกที่อดัมลงบันไดเองนะคะ ไม่ต้องอุ้มนะคะ เพราะว่าตัวโตมากแล้วแม่หนักนะคะ นั่นนะคะ น้องก็ค่อยๆลงนะคะ ใช้เนื้อไก่ให้นะคะพี่น้อง ลงบันไดสวนนะคะ มาสวนนะคะ โอเค ครับ ตรงนี้นะคะที่เราซ้อมกันนะคะ นี่ขึ้นสบายนะคะ อันนี้ขึ้นสบายลงสบายนะคะ เรามีของรางวัลไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็มีของ วางไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะให้น้องลงทีละขั้นนะคะ ลงทีละขั้นนะคะ น้องทำได้นะคะทำอันนี้ซ้อมได้1 วันแล้วนะ ก็จะเอาของมาวางไว้ข้างบน นี่ขึ้นอย่างคล่องมากเลยค่ะ ขึ้นอย่างคล่องมากเลยค่ะ จะดูนะคะว่าน้องจะลงยังไงนะคะ ไม่มีของล่อนะคะ นี่นะคะเขาก็จะ มองหาจุดที่เคยวางขนมนะคะ วางของล่อนะคะ จะพยายามมองหาจุดนะคะ ด้วยความเคยชินนะคะเรียนรู้จากความเคยชินนะคะ เด็กชายนะคะเป็นโรคกลัวความสูงกลัวบันไดนะคะ ขึ้นบันไดได้แต่เขาลงไม่ได้นะคะ กลัวความสูง <laughs> เก่งมากลูก Gut gemacht โอเคตอนนี้ เสร็จภารกิจแล้วก็มาทำภารกิจทางน้ำนะคะ อันนี้รอดู น้องจะขึ้นบันไดนะคะ เนาะ อันนี้ขึ้นแบบมาตรฐานมากเลยนะคะ ถ้าแม่ไปยืนอยู่ข้างบนนี่ก็คือตามไปเลยนะคะขึ้น หรือว่ามองหาแม่นี่คือตามขึ้นไปเลยนะคะ เขาไม่ได้โอเอขนาดนี้เนาะอันนี้ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ มองบนนะคะ ตะวันสาดแสงนะคะ ย้อนแสงนิดนึง นะคะวุ้นเถอะ วุ้นเถอะ อยากจะเรียนอยากจะมีของกินอีกนะคะ รอนะคะรอให้แม่ล่อนะคะ รอให้เอาของมาล่อนะคะ ไอ้อ้วน นะปกติจะร้องแองแองแล้วนะคะ ร้องแองแองแล้วนะคะ Sit sit good ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เด็กชายอาดัมกายกรรมเตียงยาง <laughs> เตียงไก่ <laughs> Platz my cat Platz อาดัม Platz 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 ja Platz good ขอบคุณครับ อาดัมหูโตมากเลยวันนี้ <laughs> ลมพัดหูปลิวเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ จากเด็กชายอาดัม